สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันแล้วนะคะ ในหน่วย รู้รอบปลอดภัย โรงเรียนวัดลานตากฟ้า ระดับชั้นอนุบาล 2 กับคุณครูการและคุณครูวิไลค่ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่า รู้รอบปลอดภัยคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูสาระการเรียนรู้กันเลยนะคะ สาระการเรียนรู้ วันที่ 1 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับตนเอง วันที่ 2 ไฟฟ้ามีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีอันตรายมากเช่นกัน วันที่ 3 การปฏิบัติตัวเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัย วันที่ 4 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสังเกตสิ่งแวดล้อมที่เป็นสัญญาณเตือนภัย วันที่ 5 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ การระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับตนเอง เด็กๆรู้ไหมคะว่า อันตรายคืออะไร อันตรายคือสิ่งที่ทำให้อาจเกิดความตายหรือบาดเจ็บ ฉะนั้นเด็กๆต้องรู้จักระมัดระวังตนเอง เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าเด็กๆจะอยู่นอกบ้านหรือในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิด เวลาเด็กๆใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือนำไปสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กๆจะต้องใช้อย่างถูกต้อง และไม่ควรนำมือที่เปียกน้ำมาสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเด็ดขาด เพราะน้ำนั้นเป็นสื่อนำไฟฟ้า อาจทำให้เด็กๆถูกไฟช็อตได้นั่นเองค่ะ ส่วนอันตรายนอกบ้าน ได้แก่ เครื่องเล่นสนาม เวลาเด็กๆเล่นทราย ไม่ควรนำทรายไปใส่หัวเพื่อน หรือขว้างใส่หน้าเพื่อน เพราะทรายอาจจะกระเด็นเข้าตา ทำให้เด็กๆตาบอดได้นะคะเด็กๆ ส่วนเครื่องเล่นชิงช้า เด็กๆไม่ควรนำขาขึ้นไปยืนบนที่นั่ง ต้องนั่งให้เรียบร้อยและไม่แกว่งแรงนะคะ ส่วนเครื่องเล่นสนาม สไลเดอร์ ขณะที่เพื่อนเล่นอยู่เด็กๆไม่ควรเดินขึ้นไปสวนทางกับเพื่อนนะคะ เด็กๆต้องต่อแถวรอจนกว่าเพื่อนจะสไลด์ลงมา และเด็กๆถึงจะเล่นนะคะ วันที่ 2 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับไฟฟ้ามีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีอันตรายมากเช่นกัน
เครื่องใช้ไฟฟ้ามีทั้งดีและโทษ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน และเป็นอุปกรณ์ที่มีความอันตรายสูงมาก เพราะมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่าน ดังนั้นเราจึงควรที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธี เพื่อความปลอดภัยในชีวิต ผู้ใช้จะต้องระมัดระวังในการใช้งาน และไม่ประมาท โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการต่อสายไฟ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดไฟฟ้าขัดข้อง และมีไฟแรงสูงที่เป็นอันตรายแก่ตัวผู้ใช้งานได้
การปฏิบัติตัวเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัย สัญญาณเตือนภัย คือสัญญาณบอกเหตุให้เรารู้ว่าเกิดเหตุกับตนเอง สัญญาณเตือนภัยมักจะติดบริเวณตึกหรืออาคารต่างๆ วันที่ 4 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เป็นสัญญาณเตือนภัย เด็กๆ คะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆต้องสำรวจนะคะว่าโต๊ะเก้าอี้ที่เด็กๆนั่งชำรุดหรือเปล่า หรือแม้แต่เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือสนามเด็กเล่น ถ้ามีสิ่งไหนชำรุด ให้เด็กๆรีบบอกคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆไม่ควรทำเอง เพราะอาจเกิดอันตรายกับเด็กๆได้นะคะ วันที่ 5 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนและการป้องกันภัยเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ เมื่อเด็กๆออกไปนอกบ้านกับผู้ปกครอง สิ่งสำคัญคือต้องอยู่ในสายตาในบริเวณของผู้ปกครอง แต่เมื่อใดที่เด็กๆพลัดหลงกับผู้ปกครอง เด็กๆต้องมีไหวพริบในการเรียกคนให้ช่วยเหลือ หรือตะโกนให้คนบริเวณนั้นได้ยินเองค่ะ คนที่สามารถช่วยเหลือเด็กๆได้ ได้แก่ คุณครู หรือแม้แต่เด็กๆอยู่นอกสถานที่ ถ้ามีเหตุร้าย เด็กๆสามารถแจ้งตำรวจได้นั่นเองค่ะ